ทุกวันนี้ผมดีใจและภูมิใจมากที่กินอะไรก็ได้จริงๆกินเยอะกินแบบกินแบบกิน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 นะครับมันไม่ใช่กินตลอดเวลานะเพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้ชอบการกินตลอดเวลาอยู่แล้วผมไม่ได้ชอบการกินตอนเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยปกติอย่างวันนี้ผมก็ไม่ได้กินตั้งแต่มื้อสุดท้ายคือตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยไลฟ์เสร็จเคลียร์งานอะไรสองสามทุ่มผมก็นอนละแล้วก็ตื่นมาตีห้าหกโมงเช้าก็ว่าไปถ้าเราอยากกินอะไรก็ได้แล้วยังหุ่นดีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราต้อง fast ไปเรื่อยๆแต่เราควรจะเติมโปรตีนหลังกินเสร็จเพราะว่าผมกินอะไรก็ได้โดยที่รักษาหุ่นมาได้เนี่ยนะครับเพราะกล้ามเนื้อ แล้วก็ค่อยไป fast เวลาที่ควรจะ fast เพราะฉะนั้นตารางผมคือออกเสร็จปุ๊บผมยังไงก็ต้องกินครับไม่ใช่แบบโอ้โหแม่งแบบวิ่งสี่คูณร้อยจากยิมไปร้านข้าวแกงเจ๊ไฝเลยอันนี้อันนี้อันนี้ก็เกินไปนะฮะแต่ภายในประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงยังไงผมก็ต้องได้กินละหรือดีที่สุดก็คือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็คือเติมไปเลยพอผมเติมเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมค่อย fast นี่แหละคือเคล็ดลับพอเติมเสร็จผมออกกำลังเสร็จบางทีเก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าแล้วผมก็กินเสร็จแล้วบางทีก็คือ fast ทั้งวันเลยครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนั่นแหละจนถึงนอน สองสาม ทุ่มก็คือ fast ยาวไปเลยกินมื้อให้มันดีให้มันใหญ่แล้วก็สะใจแล้วก็อยู่ไปตื่นเช้าก็ reset ใหม่ ดีกว่า